แก่นแก้วครับ
เหงื่อเยอะมาก
สบายสบายฮะนี่ครับไม่ต้องห่วง วันนี้เจอ
ฟันอีกหน่อยนึง
กับแฝด ปิ่นสินชัยนะ เหลือ2 ปอนด์เดี๋ยว ไปดูน่าจะช่างผมว่าตอนนี้น่าจะเหลือน้อยแล้วมั้ง
แพ้นกฟ้าประธานที่กาฬสินธุ์ครับ
3 ไฟหลังนี่แพ้หมดเลยเหรอโอ้โหนี่119นี่มันโอเคไหมมันบีบกันไหมหรือว่ามันพอดีไหม
บีบแล้ว
บีบแต่เราก็ต้องชกกันนะ นี่เอานี่รูปนี่ไปลดอยู่2 ปอนด์นะ เอาควักไปครับเชียร์หน่อย
ฝาก FC แก่นแก้วและ FC สมุนเป็นกำลังใจด้วยครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอนแจ้งเกิดแน่นอนครับ
โอเค ว่ากันใหม่ทีนึงครับแก่นแก้วครับลด2 ปอนด์นะลดน้ำหนักนะครับ เอ้ยโอ้โห
เหลือจุดสี่เองลูก ไปต้นข้าวเหลือจุดสี่เลยหน่อยเดียว
ไม่ธรรมดาถ้ามันธรรมดานิดเดียวนิดเดียวพอแล้วเหลือประมาณ
ขีดเดียวขีดเดียว
0.4 0.5 นิดเดียวเอง
นานครับเดือนกว่า2 เดือน3 เดือนนะครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายอยู่นี่อยู่ตรงไหน
ปิ่นสินชัยครับ อยู่ลาดพร้าว71ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมของไฟต์นี้
มีสามารถมีจอมใจแล้วก็
พวก เพื่อนๆพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
มานี้ 23ครับ
เราสูงเท่าไหร่
162ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
58
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับ แก่นแก้ว
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ยัง
อันนี้คือครั้งแรกเลย
ใช่
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยน้องไหม
ก็ดูมาครับ
เราเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มวยซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้าย
แล้ววันนี้เราเจอเขาเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
เราต่อยตามสไตล์เราก่อนเนาะแล้วค่อยไปแก้ไขบนเวที
ครับ ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยอยู่ที่ไหนมา
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่วันนั้นต่อยกับ
ฉมวกเพชรศิษย์ดาบาทครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยก2ครับ
เอาชนะน้องมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ก็ประมาณนี้ครับ
119
120ครับพอดีเขามาแทน
วันนั้น แต่วันนี้มา119เนาะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
ครับ เกินอยู่ปอนด์
ตอนหนึ่งก็คือเดี๋ยวมาวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสายหน่อย
ใช่ใช่ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
เต็มร้อยครับครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟนี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
ไม่เยอะครับ
ประมาณ
3 กิโลครับ
3 กิโลได้เราต่อยมวยมารู้หมดเลยตอนนี้เท่าไหร่แล้วประมาณ
ก็
หลักร้อยบวก
ครับ
นะเราคนจังหวัด
ครับ ขอนแก่นครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ฝากทุกคนนะครับ FC สมเด็จนะครับแล้วก็ทุกคนที่กำลังติดตามเชียร์แฝดอัศวินดำนะครับผมวันนี้ก็ ขอกำลังใจพ่อแม่พี่น้องพี่ๆทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้สมเด็จปิ่นชัยด้วยนะครับจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดให้เต็มที่ครับผม
วันนี้พอใช้ได้กับค่ายนะ
ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดี
ครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ